สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคแรก ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนัง ในศุกร์ สิบสาม ฝันหวาน ภาคที่ หก บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิป เพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เริ่มเรื่องมาที่ทะเลสาบคริสตัลเลก ถึงเจสันจะตายไปแล้ว แต่สถานที่แห่งนี้ก็ยังคงน่ากลัวเสมอ เราจะเห็นทอมมี่อีกครั้ง หลังจากที่ภาคห้าที่เขาได้หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า ทอมมี่พาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง ดูเหมือนทั้งสองคนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง ทั้งสองคนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สุสานของเจสันนั่นเอง ทอมมี่จะไปทำสิ่งที่เขาควรจะทำ คือการเผาศพของเจสันทิ้งไปซะ พอไปถึงที่สุสาน ทั้งสองก็รีบตามหาหลุมศพของเจสันทันที และในที่สุด ทอมมี่ก็เจอหลุมศพของเจสัน เพื่อนของทอมมี่ก็บอกว่าเรากลับกันเถอะ อย่างน้อย นายก็มั่นใจได้แล้ว ว่าเจสันนอนอยู่ในหลุมนั่น แต่ทอมมี่ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี ทอมมี่ต้องขุดเอาศพของเจสันขึ้นมา ให้เห็นกับตาไปเลยว่าเจสันตายไปแล้วจริงๆ และสิ่งที่ทอมมี่เห็นในหลุมศพ ก็คือร่างของเจสันที่ถูกหนอนเจาะจนเละไปแล้ว เละจนจำหน้าไม่ได้ว่านี่คือเจสัน เมื่อทอมมี่เห็นแบบนั้น ความแค้นในใจของเขา มันก็กลับมาอีกครั้ง ทอมมี่นำแท่งเหล็กมากระหน่ำแทงไปที่ตัวของเจสันอย่างไม่ยั้งด้วยความโมโห แต่แท่งเหล็กอันนี้มันก็ไม่ต่างจากสายล่อฟ้า ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาที่ศพของเจสันอย่างรุนแรง และมันก็เป็นเหมือนพลังงานชั้นดีที่ทำให้เจสันฟื้นกลับมาจากความตายได้อีกครั้ง ทำให้ตอนนี้เจสันไม่ใช่คนอีกแล้วนะครับ พี่แกไม่ต่างจากศพเดินได้ แถมพละกำลังของเจสันมันก็เพิ่มมากขึ้น ต่อยทีเดียวตัวทะลุเลย ทอมมี่ที่ตั้งสติได้ก็รีบหนีออกมาจากที่นั่นทันที และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเจสันในภาคหลังๆเนี่ยพี่แกถึงอึดจังเลยฆ่าไม่ตายสักที นั่นก็เพราะว่าเจสันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับ อารมณ์เหมือนซอมบี้หรือว่าแฟรงเกนสไตน์ เจสันหลังจากที่กลับมาจากความตาย พี่แกก็มีจุดมุ่งหมายเดียว คือกลับไปยังแคมป์คริสตัลเลก ทอมมี่ก็จะเอาเรื่องที่เจสันยังไม่ตายเนี่ยไปแจ้งนายอำเภอ แต่นายอำเภอก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเจสันได้ตายไปแล้ว แถมนายอำเภอยังจำทอมมี่ได้ ว่าทอมมี่เป็นคนร้ายที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า นายอำเภอจึงจับทอมมี่ไปขังไว้ นายอำเภอก็บอกทอมมี่ว่าคนที่นี่เขาลืมเรื่องเจสันไปหมดแล้วนายอย่าพยายามรื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่า ฉันอยากให้เรื่องนี้มันเป็นแค่ตำนานเท่านั้น และที่นี่พวกเราก็เปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่ใช่คริสตัลเลคแต่เป็นฟอเรสต์กรีน ตัดมาที่คู่รักคู่หนึ่งที่กำลังขับรถอยู่ในป่าท่ามกลางความมืดเจสันก็ออกมาขวางทางรถของทั้งสองคนเอาไว้ ทั้งสองคนพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อไล่เจสันทั้งยิงปืนทั้งขับรถชนแต่เจสันก็ไม่เป็นอะไรเลยและคู่รักคู่นี้ก็ถูกเจสันฆ่าตายในเวลาต่อมา ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจทอมมี่ก็ยังคงฝันร้ายเหมือนเดิมอีกเช่นเคย เราจะได้รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งโดยทั้งสี่คนนี้ต้องการจะบูรณะแคมป์คริสตัลเลคขึ้นมาอีกครั้งผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยเป็นลูกของนายอำเภอมีชื่อว่าเมแกนในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันทอมมี่ก็แทรกเข้ามาและบอกว่าเจสันน่ะยังไม่ตายและตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดฆ่าทุกคนอยู่ทุกคนต้องระวังตัวเอาไว้ แต่นายอำเภอก็บอกทุกคนไปว่าอย่าไปสนใจมันเลยทอมมี่มันสติไม่ดี แต่ดูเหมือนเมแกนเธอจะไม่ได้คิดแบบนั้นแถมเธอยังตกหลุมรักทอมมี่ซะด้วย ตัดมาที่สุสานสัปเหร่อก็งงว่าใครเป็นคนขุดหลุมศพของเจสัน สัปเหร่อก็กลัวความผิดเลยรีบกลบหลุมศพกลับทันที แต่สัปเหร่อไม่รู้เลยว่าเจสันนั้นไม่ได้อยู่ในหลุมศพนี้แล้ว ส่วนเจสันก็ยังคงเดินหาทางกลับแคมป์คริสตัลเลคต่อไปเดินมาตั้งแต่เมื่อคืนและยังไม่ถึงเลย วัยรุ่นทั้งสี่คนก็เรื่องที่ทอมมี่พูดมาคุยกัน ถ้าเกิดเจสันมีตัวตนจริงๆพวกเราจะทำยังไง แต่ก็พูดกันไปได้แป๊บเดียว เด็กๆก็พากันมาถึงที่แคมป์แล้ว คือใกล้ๆกับที่แคมป์เนี่ยมันจะมีพวกทหารมาฝึกยิงปืนด้วยนะครับ แถมเจสันก็อยู่ที่นั่นด้วยเจสันก็ลงมือฆ่าทหารในป่าทันที แถมพี่แกยังได้มีดยาวมาใช้แบบฟรีๆด้วย เจสันตอนนี้คือโหดมากๆเลยนะครับฟันทีเดียวหัวขาดสามหัวเลยจะโหดไปไหนเนี่ย ส่วนพวกเด็กๆที่อยู่ที่แคมป์ก็กำลังสนุกสนานกันอารมณ์จะเป็นแบบมาเข้าค่ายลูกเสือแบบนั้นนะครับ ส่วนทอมมี่นายอำเภอก็สงสารเลยเอาทอมมี่มาปล่อยไว้นอกเมืองแต่มีข้อแม้ว่าห้ามทอมมี่กลับเข้าไปในเมืองอีกเด็ดขาด เจสันก็เหมือนเดิมครับเริ่มออกฆ่าคนเยอะขึ้นเรื่อยๆทั้งฆ่าสัปเหร่อคือไม่ว่าเจสันเห็นใครเนี่ยพี่แกฆ่าทิ้งหมดเลย ส่วนที่แคมป์คริสตัลเลคนั้นเด็กๆก็เข้านอนกันหมดแล้วซึ่งคนที่อยู่เฝ้าเด็กๆที่แคมป์ก็จะมีซิสซี่กับพอลล่านะครับ ส่วนผู้ชายอีกคนพี่แกก็แอบโดดงานจากแคมป์มาสนุกกับแฟนที่รถบ้าน และเจสันก็ยังอยู่ใกล้ๆซะด้วยเจสันจึงฆ่าทั้งสองคนทิ้งฝ่ายหญิงนี่โดนอัดหน้าเข้ากับรถจนเป็นรอยส่วนฝ่ายชายก็โดนมีดสั้นเสียบเข้าที่ขมับตายคาที่ นายอำเภอก็เพิ่งจะมารู้เรื่องทีหลังว่ามีคนตายในเมือง ลูกน้องก็วอมาบอกว่าการตายของเหยื่อแต่ละคนเนี่ยเหมือนฝีมือของเจสันเลยแต่ผมคิดว่าคงเป็นแค่ฆาตกรเลียนแบบเท่านั้น นายอำเภอก็รู้ทันทีว่าจะต้องเป็นฝีมือของทอมมี่แน่ๆ ส่วนทอมมี่พี่แกเนี่ยก็หาหนังสือเวทมนต์มาอ่านนะครับเพื่อหาวิธีฆ่าเจสันเพราะว่าตอนนี้เจสันมันไม่ใช่คนแล้ว เลยต้องใช้วิธีไสยศาสตร์เข้ามาช่วย หลังจากที่ทอมมี่รู้วิธีฆ่าเจสันแล้วทอมมี่จึงรีบโทรไปหานายอำเภอแต่คนที่รับสายดันเป็นเมแกนและด้วยความที่เมแกนแอบชอบทอมมี่อยู่แล้วเมแกนเลยอยากจะร่วมมือกับทอมมี่ด้วย ส่วนเจสันตอนนี้เขาก็ไปถึงที่แคมป์คริสตัลเลคเรียบร้อยแล้ว ตัดมาที่นายอำเภอ นายอำเภอก็มั่นใจว่าจะต้องเป็นฝีมือของทอมมี่แน่ๆ นายอำเภอก็สั่งให้ปิดเมืองซะและตามหาตัวทอมมี่ ตัดมาที่แคมป์ซิสซี่เธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆที่หน้าต่างเธอเลยจะเดินไปดูแต่พอไปถึงก็โดนเจสันพุ่งเข้ามาเล่นงานซะอย่างนั้น ส่วนพอลล่าเธอก็นอนหลับไม่รู้เรื่องว่าเพื่อนตัวเองตายไปกี่คนแล้ว ตัดมาที่เมแกนตอนนี้เธอก็ไปเจอกับทอมมี่แต่ทอมมี่ไม่อยากให้เมแกนติดรถไปด้วยเพราะว่าเจสันมันอันตรายมากแต่เมแกนเธอก็ไม่สนใจและยืนยันคำเดิมว่าเธอจะตามไปด้วยแต่ทั้งสองคนก็ขับรถไปได้ไม่ไกลก็โดนนายอำเภอสกัดเอาไว้ ทอมมี่จึงถูกจับและนำกลับมาไว้ที่สถานีตำรวจเหมือนเดิม แต่จู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาหานายอำเภอในสายก็บอกว่ามีคนตายเพิ่มอีกแล้วการฆ่าเหยื่อเหมือนฝีมือของเจสันเลย เมแกนเลยบอกนายอำเภอไปว่าทอมมี่เขาอยู่กับหนูตลอดเวลาเลยนะพ่อไม่ใช่ฝีมือของทอมมี่แน่ๆแต่นายอำเภอก็ยังไม่ไว้ใจทอมมี่อยู่ดี แถมยังสั่งให้ขังทอมมี่อีกด้วย ตัดมาที่พอลล่าด้วยความที่เธออยู่ในแคมป์คนเดียวคงไม่ต้องสืบนะครับตายแน่นอนเลือดนี่สาดเต็มห้องเลย ทำให้ตอนนี้วัยรุ่นทั้งสี่คนตายไปแล้วนะครับสามคนเหลือแค่คนเดียวก็คือเมแกน ส่วนทอมมี่กับเมแกนก็กำลังหาวิธีหนีออกมาจากคุกอยู่ทั้งสองก็รวมหัวกันจนสามารถหนีออกมาจากห้องขังได้ และทั้งสองก็ออกมุ่งหน้าไปตามล่าเจสันต่อไป ในเวลาเดียวกันนั้นตำรวจและนายอำเภอก็ไปถึงที่แคมป์คริสตัลเลคแล้ว นายอำเภอก็แบ่งหน้าที่ให้ออกไปตามหาตัวฆาตกรซะถ้าเจอมันให้รีบแจ้งกลับมาทันที ด้วยความที่ตำรวจเนี่ยแยกกันออกตามหานะครับเจสันเนี่ยก็เลยตามเก็บตำรวจได้ง่ายๆเลยทีนี้ นายอำเภอเห็นท่าไม่ดีเลยสั่งให้เด็กๆทุกคนหลบอยู่ในโรงนอนห้ามออกไปไหนเด็ดขาด และนายอำเภอก็ได้เผชิญหน้ากับเจสันตัวเป็นๆ นายอำเภอเลยยิงลูกซองยัดไปทีนึงแต่เจสันก็ยังลุกกลับขึ้นมาได้ นายอำเภอก็ยังยิงไปอีก จนสุดท้ายนายอำเภอก็วิ่งหนีดีกว่าตัวบ้าอะไรยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ส่วนทอมมี่กับเมแกนก็มาถึงที่แคมป์แล้วเหมือนกัน เมแกนด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเธอจึงรีบไปดูที่ห้องแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมด ส่วนทอมมี่ก็กำลังจะเริ่มแผนการที่เขาวางเอาไว้โดยจะเอาโซ่ไปล่ามเจสันเอาไว้แล้วใช้ก้อนหินหนักๆเนี่ยเป็นทุ่นเพื่อให้ร่างของเจสันจมลงไปในน้ำจะได้กลับขึ้นมาไม่ได้อีก นายอำเภอที่ถูกเจสันไล่ฆ่าอยู่นั้นสุดท้ายก็พลาดท่าโดนเจสันจับหักกระดูกตายคาที่ ทอมมี่พอเตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อยพี่แกก็พยายามเรียกเจสันให้มาติดกับดัก เจสันพอได้ยินคนเรียกพี่แกก็ไม่รอช้าเดินตามเสียงเรียกมาทันที ทั้งสองต่อสู้กันอยู่สักพักจนสุดท้าย ทอมมี่ก็สามารถเอาโซ่ไปคล้องคอเจสันได้สำเร็จ และเจสันก็ถูกหินดึงเอาไว้ทำให้ไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้ เมแกนพอเห็นท่าไม่ดีเลยจะกระโดดน้ำลงมาช่วย แต่มาช่วยก็เหมือนจะมาเป็นภาระโดนเจสันดึงขาไว้อีกต่างหากแต่สุดท้ายเมแกนก็ชนะ เธอใช้ใบพัดเรือตัดไปที่คอของเจสันจนเจสันหยุดนิ่งไปพักหนึ่ง เมแกนจึงรีบนำร่างของทอมมี่ขึ้นมาจากน้ำ และเธอก็พยายามผายปอดให้ทอมมี่ จนสุดท้ายทอมมี่ก็ฟื้นขึ้นมาทอมมี่ยังไม่ตาย และเรื่องร้ายๆในภาคนี้ก็ได้จบลง แต่ก่อนที่หนังจะจบ เราจะได้เห็นร่างของเจสันอีกครั้งดูเหมือนว่าเจสันยังไม่ตายแต่เจสันเนี่ยอยู่ในช่วงหลับไหลหรือว่าจำศีลอะไรแบบนั้นนะครับ และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับภาคนี้สนุกกันไหมเอ่ยเรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ